วันนี้เก้าจะพามา เอ่อเดินดูที่วอชิงตัน ดีซีนะคะ จะพามาเที่ยวเดี๋ยวจะพาไปดู วอชิงตันอนุสาวรีย์วอชิงตันนะคะ แล้วก็เป็น อนุสรณ์สถานของลินคอล์นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้อากาศดีนะ แล้วก็ไม่ร้อนมากอากาศยังอยู่ในช่วงซัมเมอร์อยู่ ก็โอเค ไปค่ะเดี๋ยวก้าวจะพาไปดูนะคะ
Now we are going to go to Lincoln Memorial. It's a huge memorial that I like.
Lincoln Memorial ก็คืออนุสรณ์สถานของลินคอล์นนะคะ เป็นประธานาธิบดีคนที่ สิบหก ของสหรัฐอเมริกานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะ
Very important to have
เราอยู่จุด
you can come around in that area.
นี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาดูทั่วๆ เราจากตรงนี้เป็น Lincoln Memorial นะคะ แล้วเราก็จะเดิน มาที่วอชิงตัน
And the whole thing goes here. Yeah.
Yeah, so see, there is a Tyson's Mall, there is Olive Garden there, so there is a lot of stuff.
อนุสาวรีย์วอชิงตัน นะคะ แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นรัฐสภานะคะ โซนนี้เป็นรัฐสภาของอเมริกันนะคะ ยู เอส Capitol
Yeah.
เดี๋ยวเราจะพาเดินดู
Okay.
ทั่วๆค่ะวันนี้
What time you guys will come?
อันนี้คือ แผนที่นะคะ
So they built the whole thing.
แผนที่ที่เราจะไปเราจะเริ่มจากจุด จุดจุดนี้ค่ะ แล้วก็ไล่ไป
So preferably like so I'm like
จนถึงรัฐสภาของสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ นี่ เขา
And then you see the White House.
โอ้ White House อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เขาจะเรียก National Mall นะคะ
that sounds good.
National Mall โอเค
Yeah.
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะ
Citizen Tyson's Mall.
พาไปดูนะคะ มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปดูด้านหน้ากันนะคะ เพราะว่า จะสวยขนาดไหน นี่นะคะ ด้านหลังของเอ่อ อนุสรณ์สถานลินคอล์นนะคะ ด้านหลังนั้น จะเป็นอนุสาวรีย์วอชิงตันนะคะ แล้วก็ถัดจากอนุสาวรีย์วอชิงตันก็จะเป็นรัฐสภาของสหรัฐนะคะ เดี๋ยวเรากำลัง เดินขึ้นไปดูด้านบนของ นี่นะคะ ลินคอล์น เดี๋ยวก็จะพาไปดูด้านในนะคะว่าเป็นยังไง เพราะนี่จะเป็นครั้งแรกของก้าวเหมือนกันนะคะ ที่มาที่วอชิงตันแล้วก็มาที่เที่ยวที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เสาต้นใหญ่มาก ดูเทียบกับคน คนตัวเล็กนิดเดียวเอง
Restrooms are downstairs.
Yes เห็นไหมคะ บรรยากาศจาก อนุสรณ์สถานลินคอล์นนะคะ เรามองตรงไปเราจะเห็นอนุสาวรีย์วอชิงตัน แล้วก็รัฐสภา จะอยู่ด้านหลังนะคะ พื้นที่ area นี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เขาจะจัด เอ่อเขาเรียกอะไร แผนผัง เป็นเส้นตรงยาวไปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเดินตรงไปเรื่อยๆ เราก็ จะไปถึงอีกที่หนึ่งนะคะ อ๋อ นี่ไง In this temple นี่นะคะรินคอน เอ่อ ด้านในก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ ด้านในจะเป็นโถงโล่งกว้างๆนะคะ แล้วก็จะมีรูปปั้นของ ลินคอล์นอยู่นะคะ จะเป็นประมาณนี้เสา เสา เสานี่จะ ใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าเทียบกับคน อนุสาวรีย์ ไปเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อื่นนะคะ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะถึงรัฐสภา สวยมากเลยถ้าใครมีโอกาสมานะคะ ที่ วอชิงตันนะคะวอชิงตัน ดีซีต้องมาเยี่ยมชมที่จุดนี้นะคะ คือทางที่เราจะเดินไปนะคะ บรรยากาศจะร่มรื่นมากเลยค่ะ จะมีต้นไม้ค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็นร่มให้เรา เห็นไหม จากลินคอล์นนะคะ ซ้ายมือเรานี่จะเป็นอนุสรณ์อนุสรณ์สถานลินคอล์นนะคะ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นสระน้ำเนาะยาวไปจนถึงนู่นเลยค่ะ อนุสาวรีย์วอชิงตันนะคะ แล้วด้านหลังอนุสาวรีย์วอชิงตันมันก็จะเป็นรัฐสภา จุดหมายของเราจะ ไปที่รัฐสภานะคะ เราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ที่นี่ช่วงซัมเมอร์อากาศจะ เอ่ออยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะแปดสิบห้า องศาฟาเรนไฮต์ อืมกี่องศาก็ ค่อนข้างร้อนเหมือนกันนะคะที่นี่ช่วงซัมเมอร์ บางครั้งองศาก็จะขึ้นไปอยู่นู่น เก้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ก็ประมาณ สามสิบ สามสิบ กว่าองศาประมาณ สามสิบห้า องศาเลยค่ะ ก็จะร้อนมากเลย แต่ฝรั่งที่นี่เขาจะชอบไปอาบแดดกันนะคะ <laughs> ฝรั่งที่นี่จะชอบไปอาบแดดกันแต่ รู้สึกว่าก้าวจะ ไม่ค่อยชอบแสงแดดเท่าไหร่ก็เลย ส่วนมากจะหลบ หลบแดดนะคะ เดี๋ยวเราเดินพาไปดูเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราเดินมาถึงกึ่งกลางระหว่างอนุสรณ์สถานลินคอล์นนะคะ แล้วก็ อนุสาวรีย์วอชิงตันค่ะ นี่นะคะ ตรงกลางกึ่งกลางนี้จะเป็นสระน้ำนะคะ แต่จะไม่ลึกมากจะเป็นสระน้ำที่ยาวมากๆเลยค่ะ เสาที่เห็นด้านหน้านะนี้นะคะ จะเป็น เสาตัวแทนของแต่ละรัฐในสหรัฐนะคะ เสาด้านแรกนั้นเป็นรัฐเดลาแวร์นะคะ ตามด้วยนิวเจอร์ซีย์รัฐที่เก้าอยู่ แล้วก็มาด้วยคอนเนคติคัตแมริแลนด์นะคะ แล้วก็นิวแฮมป์เชียร์นิวยอร์กนะคะ ก็จะเป็นเรียงไปเรื่อยๆค่ะ เห็นไหม จะเป็นวงกลมนะคะ เดี๋ยวก้าวจะพาเข้าไปดู
Yeah.
เคนตักกี้ โอไฮโอ อินเดียนา อิลลินอยส์โอ เมน
और वहाँ पे मंक भी खाते हैं, हिंदू टेम्पल में भी है।
ทีนี้นะคะด้านใน ก็จะเป็นน้ำพุ นิวยอร์ก นิวแฮมป์เชียร์ โอ้สวยมาก อันนี้จะเป็นนิวเจอร์ซีย์นะคะที่เก้าอยู่ นะ ด้านหลังน้ำพุก็จะเป็นอนุสาวรีย์วอชิงตันนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
A lot of people said that. That was a quote that was very uh, frequently said back at this uh, time period. And the idea is that, you know, we have our country uh, and we go and fight for freedom, and it's not with, it's not without a cost. And the cost is quite a number. So we have uh, the number of killed, captured, wounded, both in the U S and U N. U N is all the Allies combined, including uh, South Korea, and fifty-four thousand Americans.
สงครามเกาหลีนะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะคะ ถึง หนึ่งเก้าห้าสาม นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สร้างไว้เพื่อรำลึกถึงนะคะ สงครามเกาหลี นะ อิสระไม่มีการได้มาแบบฟรีๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นการ เอ่อ แสดงของเอ่อรูปปั้นแสดงโชว์ของ เกาหลีนะคะ สงครามเกาหลีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ อาคารรัฐสภาของ อเมริกานะคะ โอ้มี ทหารตำรวจยืน เป็นอาคารที่ใหญ่นะคะ ใหญ่มากเลย แล้วก็สวยอ่ะ มันจะย้อนแสงนิดหนึ่งเนาะ แดดร้อนมากเลยนะคะตอนนี้ ภาพมันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ เป็นอาคารที่สวยอะ โดมใหญ่มากเลย นะ ข้าราชการที่นี่นะคะ ตึกเอ่อเขาเรียกอะไร government เนาะ ดูเป็นทรงโรมันโบราณดีค่ะ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ ตรงเอ่อสองตึกนี้จะอยู่ตรงข้ามกับอาคารรัฐสภานะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังจะเป็นอาคารรัฐสภาเนี่ยค่ะ ทรงโดมนะ ในในบริเวณ วอชิงตัน ดีซีตรงนี้นะคะ จะเป็นคล้ายๆเป็นศูนย์ข้าราชการทั้งนั้นเลยเป็นศูนย์ราชการเนาะรวมอยู่หลายๆตึก ในบริเวณเดียวกันนะคะ เราจะเห็นว่ามีคนมาถ่ายทำ รายการหรือว่ามิวสิกวิดีโอด้วยนะคะที่นี่วันนี้ First Street นะคะ เราอยู่ที่ First Street นะคะ เป็นถนนแรกของ อเมริกาเนาะ นี่นะคะ First Street